สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง องค์ประกอบนาฏศิลป์ค่ะ นาฏศิลป์หมายถึงการร้องรำเพื่อความบันเทิง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่แสดงถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทย การแสดงนาฏศิลป์สามารถแบ่งได้เป็น ระบำ รำ ฟ้อน โขน และละครค่ะ ซึ่งการแสดงแต่ละประเภทจะมีความแตกต่างกัน การแสดงนาฏศิลป์จะมีความงดงามและมีคุณค่าได้นั้น จะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบของนาฏศิลป์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง จังหวะ สอง ทำนอง สาม คำร้องหรือเนื้อร้อง สี่ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ ห้า นาฏยศัพท์ หก อุปกรณ์ประกอบการแสดง เจ็ด เครื่องแต่งกาย ทางด้านจังหวะ การแสดงนาฏศิลป์ต่างๆ จะต้องมีการฝึกหัดก่อนการแสดง ซึ่งจำเป็นต้องใช้จังหวะพื้นฐานในการฝึกหัดการแสดง เพราะผู้แสดงต้องเข้าใจจังหวะในการแสดง ทำความเข้าใจกับจังหวะ และฝึกหัดการแสดงให้ถูกต้องตรงตามจังหวะ จึงทำให้การแสดงมีความสวยงาม และพร้อมเพรียงกันค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเครื่องประกอบจังหวะที่ใช้แบ่งจังหวะเช่น ฉิ่ง กรับ โหม่งค่ะ ซึ่งการกำกับจังหวะนะคะจะเปรียบเหมือนการปรบมือประกอบเพลงของเรานั่นเองค่ะ การแสดงนี้นะคะมีชื่อชุดว่าระบำกับนะคะ นักเรียนสังเกตได้จากการแสดงนะคะ จะมีการย่ำเท้าที่มีจังหวะพร้อมกันนะคะ เป็นการแสดงที่ผู้แสดงทำความเข้าใจกับจังหวะ และฝึกหัดการแสดงให้ถูกต้องตรงตามจังหวะนั่นเองค่ะ ใช่ค่ะ ต่อไปจะเป็นด้านทำนอง การแสดงนาฏศิลป์จะต้องใช้ลีลาท่ารำท่าทางต่างๆ ที่สอดคล้องกับทำนองเพลง ผู้แสดงจะต้องทำความเข้าใจกับทำนองเพลงที่ใช้แสดงก่อนนะคะ เพราะจะทำให้ผู้แสดงสามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของทำนองเพลงนั้น ให้ผู้ชมได้รับรู้และเข้าใจการแสดงมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ การแสดงชุดนี้นะคะ มีชื่อชุดการแสดงว่า ฟ้อนเล็บค่ะ ดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงเนี่ยนะคะ จะมีท่วงทำนองที่ช้า ลักษณะการแสดงมีลีลาที่อ่อนช้อยอ่อนหวาน มีจังหวะที่ช้าค่ะ ไปชมตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ การแสดงชุดเซิงกระติบข้าว ดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงนะคะ จะมีท่วงทำนองที่เร็วค่ะ ลักษณะการแสดง แสดงท่าทางที่กระฉับกระเฉง สนุกสนานรวดเร็วค่ะ ต่อไปเราไปรู้จักด้านคำร้องหรือเนื้อร้องกันบ้างนะคะ เนื้อร้องของเพลงที่ใช้ประกอบการแสดงนาฏศิลป์เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งค่ะ เพราะผู้แสดงจะต้องเข้าใจความหมายของเนื้อเพลง เพื่อที่จะสร้างสรรค์ท่ารำได้ออกมาสวยงามและสอดคล้องกับบทเพลง ทำให้ถ่ายทอดความหมายให้แก่ผู้ชมได้เข้าใจนั่นเองค่ะ เช่นการแสดงอารมณ์รักนะคะ นักเรียนชมได้จากในภาพค่ะ จะเห็นเจ้านนทกเขากำลังแสดงอารมณ์รักให้กับนางนารายณ์นะคะ ผู้แสดงจะประสานมือไว้ที่อกค่ะ ใบหน้ายิ้มแย้มนะคะ สายตาจะมองไปที่คู่ของตนค่ะ เป็นการสื่อความหมายบอกว่ารักนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นด้านภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยค่ะ นักเรียนได้เรียนกันไปแล้วนะคะว่าภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยเนี้ยเป็นการนำท่าทางที่เป็นกิริยาการเคลื่อนไหว หรืออารมณ์ตามธรรมชาติมาประดิษฐ์ขึ้นเป็นท่าทางให้สวยงามค่ะ มีความหมายเพื่อที่จะสื่อให้ผู้ชมเข้าใจนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในภาพเลยค่ะ เราได้เรียนกันไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมเอ่ยภาพที่นักเรียนได้เห็นภาพนี้คุ้นๆไหมคะ เป็นภาพการบ้านจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ภาพนี้จะเป็นการเกี้ยวพาราสีของหนุมานและนางสุพรรณมัจฉาค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะจะเป็นการมองค่ะ และต่อไปจะเป็นท่าการเดินค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีภาษาท่าที่ใช้แทนคำพูด เช่นท่าตัวเรา ท่าน และท่าปฏิเสธค่ะ
นาฏยศัพท์นะคะ นักเรียนได้เรียนกันไปแล้วเหมือนกัน ทบทวนความรู้กันหน่อยดีกว่าค่ะ นาฏยศัพท์นะคะ คือคำที่ใช้เรียกชื่อลักษณะหรือกิริยาท่าทางในการฝึกหัดนาฏศิลป์ไทย เช่น การจีบส่งหลัง การตั้งวงกลาง ยกเท้า จีบหงาย และการฉายมือค่ะ ต่อไปจะเป็นทางด้านอุปกรณ์ประกอบการแสดงนะคะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยบางชนิดจะต้องมีอุปกรณ์ประกอบการแสดง เพื่อให้การแสดงนั้นมีความสวยงามและน่าสนใจค่ะ เช่นการแสดงฟ้อนเทียน ระบำตารีกีปัต ระบำดอกบัว และเซิงกระติบข้าวค่ะ มาถึงด้านสุดท้ายกันแล้วนะคะ จะเป็นด้านเครื่องแต่งกายค่ะ การแต่งกายนะคะสามารถบอกถึงยศถาบรรดาศักดิ์ รวมถึงบทบาทของตัวละคร เช่น ภาพที่หนึ่งจะเป็นการแต่งกายของตัวพระนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวนาง และตัวยักษ์ สุดท้ายก็คือภาพของตัวลิงค่ะ มาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ องค์ประกอบของนาฏศิลป์ประกอบไปด้วย หนึ่ง จังหวะ สอง ทำนอง สาม คำร้องหรือเนื้อร้อง สี่ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย ห้า นาฏยศัพท์ หก อุปกรณ์ประกอบการแสดง เจ็ด เครื่องแต่งกายค่ะ